สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูกวางพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไตรายางค่ะไตรายางหรืออักษรสามหมู่ไตรายางหรืออักษรสามหมู่คืออะไรเราไปทําความรู้จักกันเลยค่ะไตรายางก็คือการแบ่งพยัญชนะไทยทั้ง44ตัวออกเป็นสามหมู่เราเรียกว่าอักษรสามหมู่นะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยอักษรกลางอักษรสูง และอักษรต่ำค่ะแต่ในอักษรต่ำนะคะเราจะแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดียวค่ะมาดูกันที่อักษรกลางนะคะอักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญอักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวได้แก่กไก่จอจานดอชดาตอปตักดอเด็ก ต่อเต่าบอใบไม้ปอปลาและอ่อางค่ะวิธีการจำอักษรกลางแบบง่ายๆนะคะมีบทท่องจำมาฝากด้วยค่ะไก่จิกเด็กตายบนปกนยายนนะกโอก่งไก่แทนพยัญชนะกอไก่จิกแทนพยัญชนะจอจาน เด็กแทนพย,ยัญชนะดอเด็กและดอชดาตายแทนพย,ยัญชนะตอเต่าและตอปะตะบนแทนพย,ยัญชนะบอใบไม้ปากแทนพย,ยัญชนะปอปลาองแทนพย,ยัญชนะออ่างไก่จิกเด็กตายบนปากองคือวิธีการจำอักษรกลางค่ะ ต่อมานะคะคืออักษรสูงอักษรสูงหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตาวามีทั้งหมด11ตัวค่ะประกอบไปด้วยขอไข่ขอขวดชอชิงถอฐานถอถุงพอพึ่งฝอฝาซอสาลาซอรือสีสอเสือ และหอหีบค่ะวิธีการจําอักษรสูงนะคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันผีแทนพยัญชนะผอพึ่งฝากแทนพยัญชนะฝอฝาถุงแทนพยัญชนะถอถุงและถอฐานข้าว แทนพย,ยัญชนะขอไข่และขอขวดสารแทนพย,ยัญชนะสอเสือสอฤาษีและสอสาลาให้แทนพย,ยัญชนะหอหีบฉันแทนพย,ยัญชนะชอชิงผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันต่อมาคืออักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะมีทั้งหมด24ตัวและเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มนั่นก็คืออักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดียวอักษรต่ำคู่ก็คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีทั้งหมด14ตัวได้แก่คอควายคอคนคอระคังชอช้างซอโซ ชอเชอร์ทอมุนโททอผู้เท่าทอทหารทอทงพอพานฟอฟันพอสำเภาและหอนกฮูกค,ค่ะวิธีการจำอักษรต่ำคู่นะคะพ่อค้าฟันทองซื้อช้างหอกพ่อแทนพยัญชนะพอพานพอสำเภาค้า แทนพย,ยัญชนะคอควายคอคนคอระคังฟันแทนพย,ยัญชนะฟอฟันทองแทนพย,ยัญชนะทอทหารทอมนททอทงทอผู้เท่าซื้อแทนพย,ยัญชนะซอโซ่ช้างแทนพย,ยัญชนะชอช้างชอเชอรหอกแทนพย,ยัญชนะหอนกฮูก พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห้องต่อมาเป็นอักษรต่ำเดียวนะคะอักษรต่ำเดียวหมายถึงอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีทั้งหมด10ตัวได้แก่งงูยอหญิงนอเนนนอหนูหมอมา้ายอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวน และรอจุลาค่ะวิธีการจําอักษรต่ำเดียวนะคะงูใหญ่นอนอยู่ณนะริมวัดโมลีโลกงูแทนพยัญชนะงองูใหญ่แทนพยัญชนะยอยิงนอนแทนพยัญชนะนอนูอยู่แทนพยัญชนะยอยักษณนะ แทนพย,ยัญชนะนเนนริมแทนพย,ยัญชนะรอเรือวัดแทนพยัญชนะวแหวนโมแทนพยัญชนะหมมาลีแทนพย,ยัญช,ช,ชนะรอจุลาโลกแทนพย,ยัญชนะรอลิงงูใหญ่นอนอยู่ณนะริมวัดโมลีโลก เป็นยังไงกันบ้างคะอักษรสามมูหรือไตาย,ยางไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะไว้กลับมาพบกันใหม่นะคะแต่อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ